ทุเรียนเนี่ยก็ถือว่าเป็นราชาแห่งผลไม้ แต่ละปีเนี่ยก็มียอดส่งออกนี่เป็นแสนล้านนะตลาดใหญ่ที่สุดของเราก็คือจีน และพอถึงหน้าผลไม้หน้าร้อนน่ะช่วงปิดเทอมประมาณเมษาพฤษภาเนี่ยนักท่องเที่ยวก็หลั่งไหลมาพื้นที่ภาคตะวันออก ระยองจันทร์ตราดนี่ก็มีทุเรียนนะครับสองข้างทางเลยจำหน่าย นะครับแต่แต่ละปีก็จะมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของทุเรียนอ่อน เนี่ยก็คือพอแกะมาแล้วเนี่ยมันจะแข็งมันจะมันจะไม่มีรสชาติมันจะจืดภาครัฐเลยให้ความสำคัญปีนี้ นะฮะบอกมีมาตรการคุมเข้มเพื่อแก้ไขปัญหาทุเรียนอ่อนเอาลงก่อนเรื่องการส่งออกเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับเขาก็จะมีชุดปฏิบัติการนะครับไปตรวจตามลงต่างๆ ที่เตรียมเนี่ยทุเรียนแบบเนี้ยเพื่อเตรียมที่จะใส่ตู้คอนเทนเนอร์ส่งออกไปยังต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่าแต่ละลงเนี่ยต้องมีใบรับรองผลการตรวจเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งในเนื้อทุเรียน และเขาก็จะมีชุดบูรณาการไปตรวจสวนทุเรียนรายแปลงด้วยเพราะมันมีอยู่แล้วนี่นะว่าคุณปัดดอกเมื่อไหร่ออกดอกอะไรยังไงจะเริ่มตัดได้วันไหนและจริงภาครัฐเขาก็มีวันกำหนดด้วยวันเก็บเกี่ยวและจะมีการตั้งจุดตรวจเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งในเนื้อทุเรียนเนี่ยหกสิบแปดจุดเลย จันทบุรีเยอะสุดสี่สิบจุดตราดเจ็ดจุดระยองหกจุดชุมพรสิบนครศรีธรรมราชอีกห้าจุดรวมแล้วหกสิบแปดจุด ชาวสวนจะเริ่มตัดเอาตัวอย่างไปตรวจลงตรวจเห็นไหมครับชัดเจนเพราะเขามีเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดเลยแต่ละสายพันธุ์ กระดุมนี่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น้อยสุดชะนีกับพวงมณีนี่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หมอนทองนี่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือเปอร์เซ็นต์แป้งหรือเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งในในเนื้อทุเรียนนี่แหละคือเขาจะปอกแล้วเนื้อมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆใส่จานแล้วก็ใส่เตาอบไมโครเวฟใช้ความร้อนนะสม่ำเสมอสัก สองถึงสาม นาทีแล้วออกมาแล้วชั่งน้ำหนัก ถามอย่างเงี้ยจนน้ำหนักมันคงที่เลยว่างั้นเถอะไม่ลดไปกว่านี้เนี่ยแล้วก็มาวัดค่าเปอร์เซ็นต์กันจริงๆแล้วเนี่ยภาครัฐเนี่ยสำนักงานเกษตรเขามีอยู่แล้ว พอเขารู้เริ่มปัดดอกเริ่มอะไรกันยังไงเนี่ยเขานับวันนี่ สิบมีนาคมคือเดือนหน้าเนี่ยนะต้นเดือนเนี่ยนะครับเป็นวันเก็บเกี่ยวของกระดุมและพวงมณี เพราะฉะนั้นถ้าท่านมาแถวเนี้ยภาคตะวันออกเมืองทุเรียนเนี่ยครับช่วงต้นเดือนมีนาเนี่ยมีทุเรียนแน่แต่เป็นกระดุมและพวงมณี ก่อน นะครับ ยี่สิบมีนาคมวันเก็บเกี่ยวชะนีหมอนทองเนี่ยใช้เวลานานกว่าชาวบ้านเขา เพราะวันกำหนดเก็บเกี่ยวปีนี้ของหมอนทองคือสิบห้าเมษายน ที่ผมบอกว่าเป็นช่วงที่ทุเรียนจะออกมากที่สุดเพราะส่วนใหญ่เกษตรกรก็ปลูกหมอนทองนะครับและบางคนบอก แม่แต่ผมสุกแล้วนะครับแก่แล้วอยากจะตัดเนี่ยเขาบอกว่าถ้าตัดก่อนวันประกาศเนี่ย ต้องนำผลที่อ่อนที่สุดในรุ่นเนี่ยมาตรวจสอบ ผลทุเรียนต้องมีภูอย่างน้อยสามภูและต้องอยู่ในสภาพดีนะไม่ใช่ว่าปอกมาก่อนไม่ใช่ เอามาตรวจสอบที่สำนักงานเกษตรมาตรวจเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งนี่แหละท่านผู้ชม สรุปเลย ปีนี้ มาตรการป้องกันเรื่องทุเรียนอ่อนนะครับนี่ เกษตรกรนะครับ พอจะตัดทุเรียนเนี่ยต้องนำทุเรียนหนึ่งลูก ไปตรวจก่อนตัดสามวัน เอาตัวอย่างเลย ลูกที่มีอย่างน้อยสามภูนะครับลักษณะยังไม่แก่ยังไม่แรงสมบูรณ์เอาไปตรวจ ก่อนหน้าตัดสามวันพอตรวจเช็คเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งเปอร์เซ็นต์แป้งแล้วเรียบร้อยเออนะฮะตรงตามเกณฑ์นะครับไม่อ่อนตัดได้ มั่นใจส่วนล้ง ก็ต้องตรวจหนังสือรับรองทุกครั้ง เวลามีรถมาส่งเวลามีคนเอาทุเรียนมาส่งล้งก็ต้องตรวจเพราะเขาตรวจตั้งแต่เกษตรกรที่จะตัดแล้วและที่แผงรับซื้อก็เช่นเดียวกัน เขาก็ต้องมีใบรับรองการตรวจสอบน้ำหนักแห้งทุเรียนด้วยเช่นเดียวกัน เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นทุกขั้นตอนจะมีการตรวจสอบ นะครับเกษตรกรก็ถูกตรวจสอบก่อนและก่อนตัดล้งจะรับซื้อก่อนส่งออกไปต่างประเทศก็ต้องตรวจสอบใบรับรอง แผงข้างทาง ใครจะเอาทุเรียนมาส่งยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ต้องตรวจสอบใบรับรองเพราะฉะนั้น เวลาเราส่งออกไปก็มั่นใจว่าทุเรียนไม่อ่อนผู้บริโภคมาเที่ยวภาคตะวันออก จะมาซื้อทุเรียนข้างทางก็มั่นใจได้เพราะตรวจสอบตั้งแต่ก่อนตัดแล้ว จนถึงพอเอามาขายเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นล้งหรือแผงรับซื้อทุเรียนก็ต้องตรวจสอบใบรับรองด้วย มาตรการนี้ใช้ตั้งแต่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบห้า มิถุนายน